ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้แอดก็จะมาสรุปแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกรานะครับผมของ ต้นปีหน้านะครับผมแต่เป็นอยู่ในงวด <coughs> วันที่สองนี้เนาะ <coughs> งวด จะเป็นอย่างไรไปรับชมก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel หลังจากที่ได้ทำมาหลายคลิปเนาะก็ไม่ไม่ไม่เยอะมากนะแต่ก็เอาพอแบบไม่งงไม่งงเนาะ คู่ชุดสองตัวบนล่างหลักร้อย เลขเด่นนะแต้มนะครับแล้วก็ ไม่เยอะมากนะครับเอาพอดีพอดีได้แค่นั้นเอาแค่นั้นเนาะเพราะว่าก็ค่อยมีไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็งานเยอะนะครับผมแต่ก็เอา พอหอมปากหอมคอ ทีนี้นะครับผมในคลิปนี้แอดมาสรุปให้หลังจากที่ ได้ตัดมาแล้วนะครับผมชุดเต็มเนาะก็ย้อนดูได้นะครับผมมีชื่อบอกอยู่นะครับ หลักร้อยอ่าชนกันอยู่ที่สองศูนย์สี่หกเจ็ดนะครับพอมาชนอีกครั้งหนึ่งเด่นอยู่ที่สองศูนย์หกเจ็ด ทีนี้แอดมาตัดในชุดสามตัวบนแอดตัดให้มี อ่ามีศูนย์มีสองเนาะ <coughs> แล้วก็มีหก มีหกอีกตัวหนึ่ง แต่ทีนี้หก จับแล้วมันไม่ตรงแต้ม แต่ที่แอด mark ไว้นี่เพราะว่ามา มันตรงกับหลักสิบบนเนาะเพราะว่าอย่างที่แอดได้บอกว่าบางครั้งบางที เขาชอบเอาเลขเก่าที่เคยออกในงวดก่อนนั้นนะครับถ้าไม่เป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนก็จะเป็นหลักสิบหลักหน่วยล่างมาเป็นหลักร้อยอะไรประมาณนั้นนะครับผมเราทีนี้มันสองกับหกมาเลยตรงกันกับหกนี่ตรงกับหลักสิบบนเนาะสองตรงหลักสิบล่างแอดก็เลยให้ให้หกอีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อไว้กันไว้เนาะ แอดเคยอธิบายให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับนี่ แล้วทีนี้นะครับสองตัวบนตรงแอดเอามาวางไว้นี่แปดคู่ชุดเนาะก็จะมีแปด ห้า แปด สี่ แปดเอ่อไม่ใช่แปด สี่ แปด ห้า แปด สี่ สอง สี่ เก้า สี่ เก้า หก แปด แปด สอง ศูนย์และสี่ แปดนะครับเด่นเน้นให้นะครับสี่คู่ชุดเนาะแต่เด่นสุดก็จะเป็น แปด ห้าเนาะที่มัน ตรงกับเลข <coughs> เด่นบน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดเนาะมันมีห้า ในนี้มันมีห้าอยู่ตัวเดียว ที่มันคู่ชุดกับ แปด ห้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเด่นเหมือนกันแต่เป็นเด่นรองจากตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแปดห้าเด่นสุดนะครับผมตามตามสูตรเพียงเท่านั้นนะครับผม แล้วก็แปดสี่ สองสี่ และก็เก้าหกนะเด่นเน้นให้นะที่เหลือนะครับผมก็ เอาไว้เป็นรองเผื่อชอบก็แล้วกันนะครับเราไม่ได้ทิ้งนะครับคำว่ารองก็มาได้เสมอนะครับผมก็บ่อยครั้งที่มันมาที่ตัวรองเนาะแต่ทำแบบนี้เราจะได้รู้ว่ามันมาที่ถ้ามันเข้าจริงเนาะถ้าสูตรมันเดินต่อมันมาที่ชุดรองหรือชุดเด่นอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วสามตัวบนตรงเนาะ ตามสูตรที่ได้ทำไว้ให้แล้วก็ที่มันชนแต้ม มันก็จะมี สองแปดห้าเนาะ สองแปดห้า สองแปดสี่ ศูนย์สองสี่และศูนย์เก้าหก แล้วที่มันที่มันเด่นสุด ที่แอดทำในคลิปนั้นเนาะคลิปจับคู่เอ่อจับ คู่ชุดสามตัวบนตรงก็มันจะมี สองแปดห้าเนาะที่มันมีคู่ชุดเด่นเน้นตรงนี้เนาะ แอดก็เลยเด่นเน้นให้ในคลิปนั้นทีนี้ก็จะเป็น คู่ชุดรองก็แล้วกันตามนี้เนาะ สองแปดสี่ ศูนย์สองสี่ ศูนย์เก้าหกเป็นคู่ชุดรองก็แล้วกันอันนี้ชุดเด่นเน้นให้ที่ส่วนสีเขียวนี้นะครับผมเนาะ และสองตัวล่างนะครับผมสองเก้า สองสาม สี่สาม สี่แปด หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับชุดเต็มย้อนดูได้นะครับผมอันนี้ ชุดสรุปแล้วก็เลยตัดมาให้นะครับผมเนาะ จะตรงใจไหมแล้วจะจะตรงกับรางวัลหรือเปล่า นะก็รอลุ้นกันนะครับผมเนาะ สองเก้าล่างนะครับเน้นๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับ อย่างที่แอดได้ทำให้ดูทุกงวดเนาะก็จะมี เด่นสิบหน่วยบนนะครับผมเด่นสิบหน่วยบน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดถ้ามาหลักสิบก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ x หนึ่ง x x สาม x x ห้า x x เจ็ด x ถ้ามาหลักหน่วยก็จะประมาณ x x หนึ่ง x x สาม x x ห้า x x เจ็ด x นี่คือหาใส่เนาะอันนี้หลักสิบนี่หลักหน่วยเนาะสมมุติว่าถ้ามาเนาะ แล้วทีนี้เด่นล่างนะครับผม สี่ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า สาม เก้า แล้วที่มันเด่นสุดเนาะที่ได้ทำมันก็จะมี สี่กับห้าที่เด่นสุด ขีดเส้นใต้แบบนี้ไว้ก่อนเนาะถ้ามาจริงก็ค่อยไฮไลท์เต็มเนาะ ตัวไหนจะมาแต่ที่เด่นสุดก็คือสี่กับห้านะครับผม แล้วทีนี้นะครับผมแล้ว ที่ได้ทำทุกงวดนะ ก็แล้วยังไม่หลุดนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ สี่เอ่อแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับผมนี่นะรวมสิบหน่วยบนล่างต้องมีติด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดที่ผ่านมาผลรางวัลออกที่แปด หก สาม สอง หนึ่งล่างเนาะอันนี้มาบนทั้งสองตัวหก สามเนาะ วันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม สิบหน่วยบนล่างต้องมีติดนะครับผม เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนาะถ้ามาหลักสิบเนาะ เก้า เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ถ้ามาหลักหน่วย เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง เอ่อ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม นะครับผมเนาะจะเป็นงวดที่ แปดสิบแปด ได้หรือไม่นะครับผมยังไม่สะดุดนะครับผมนะแปดสิบเจ็ดงวดยังไม่สะดุด งวดนี้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จะมาสิบหน่วยบนล่างหรือจะมายังไงนะครับผมหรือจะมาไหมนะครับผมก็รอลุ้นกันนะครับผมเนาะ ย้อนกลับไป เด่นสิบหน่วยบนหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดเด่นล่างสี่ ห้า สาม เก้า แล้วก็คู่ชุด บนล่างเนาะสองตัวล่างสอง เก้าเด่นให้นะรองก็จะเป็นสอง สาม สี่ สาม สี่ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด แปดนะครับสามตัวบนตรงเด่นเน้นให้สอง แปด ห้า เนาะ รองก็จะเป็นสอง แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เก้า หกนะครับ แล้วก็สองตัวบนตรงเด่นเน้นให้แปด ห้านะแล้วก็เด่นสุดแปด ห้าแล้วก็เด่นอีกสามคู่ชุดก็จะเป็นแปด สี่ สอง สี่ เก้า หกเนาะตรงนั้นก็จะเป็นรองเก้า สี่ แปด แปด สอง ศูนย์ และสี่ แปดนะครับผมหลักร้อยตามนี้นะครับผมลองดูนะครับผมฝากไว้พิจารณาถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับผมเนาะไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผมเอาไว้เปรียบเทียบที่มาอื่นๆนะครับผมถ้าชอบถ้าไม่มีเลขในใจก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับผมจะโชคดีต้อนรับปีใหม่ไหมนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมจะซื้อหวยตัวไหนตัวใดก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมในคัดสูตรหวยเด็ดโชคดีถูกรางวัลกันทั่วหน้าทั่วตากันแล้วกันเนาะรับทรัพย์รับปีใหม่ขอให้เฮงๆปังๆขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆทนทุกๆท่านเลยนะครับผมขอให้โชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ